สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ KruJazzGameTV ครับพบกับแคจู KruJazz อีกแล้วนะจ้า มาต่อกันดีกว่านะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับคราวที่แล้วเราคากันไปอยู่นะ เดี๋ยวนึงรู้เสียงดังหรือเปล่า แป๊บนึงนะฮะ ขอเซตแป๊บนึง อ่ะมา ต่อกันเลยดีกว่า ไป เอ้ยเราก็ลืมเช็คว่ามันอัพอะไรไปหรือยัง แต่คราวก่อนเราจำได้ว่า save แล้วอัพแล้วนะ ใช่ไหมน่าจะอัพแล้วนะ มา scenario ที่ 9 นะครับ ชามซีคืออะไรวะ ทำไมเรามานั่งริมทะเลเนี่ย นั่นมันอะไรอ่ะ What's that? โอ้ยศัตรูเพียบเลยฮะ ตัวอะไรไม่รู้เต็มหมดเลย เฮ้ย คุณอะไรอ่ะไม่คุ้น โอ้ยเก่าแล้วครับอันเนี้ย เนี่ยเรื่องนี้เก่ามากแล้วฮะ จำไม่ได้ว่าชื่อเรื่องว่าอะไรนะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนิดนึงก็คือ Super Robot นะครับมันมีเรื่องของ พื้นที่ด้วยนะฮะเรายืนในพื้นที่ไหนพื้นที่นั้นเนี่ยจะมีการแสดงผลที่ต่างกันไปนะครับ มา ตัวอะไรแล้วจำชื่อเขาไม่ได้ ไกเน่เหรอไกเน่
ファイト、先行して攻撃を頼む。
オッケー、ガイも遅れるなよ。こいつを食らえ。
結構効いた。ウォルフガング様のためにもやってみせる。いくぞ。悪の攻撃など私には通用しない。
ฮัลโหลฮัลโหล อ้าว โทษนะครับเมื่อกี้ไมค์ดับไปแป๊บหนึ่งนะครับ ใครได้ฟังตรงนั้นก็อย่าตกใจนะฮะดับไปแป๊บหนึ่ง
俺たちの計画の邪魔はさせない。破壊してやる。
มามันยิงมาแล้วครับ โดนเราไหม น่าจะโดนปะไม่โดนว่ะ ปกติหุ่น Super Robot จะหลบไม่ค่อยได้นะครับ หุ่นพวกนั้นมันจะแบบ ช้าๆนิดนึง อ่ะ วันนี้ก็จะลวนๆเรื่องเสียงนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมหนีขึ้นไปข้างบนดีกว่า มา นี่ครับเป็นเครื่องบินกับรถไฟครับ นี่ เตะ ยิงยิงโอ้ โคตรเท่ Professor Wolfgang คืออะไรวะ อ๋อไมโตะนะครับคนขับชื่อไมโตะ อย่าเพิ่งตายก่อนแล้วกันนะ 16% ไม่โดนหรอก 16% น่ะ มา นี่เห็นไหมบอกแล้ว 16% ไม่โดนกูหรอก มาเลย อัดไปครับเตะ ยิงเข้าไป เรียบร้อย โอ้มันยิงไกลว่ะ เฮ้ยแต่ 9% ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ศัตรูค่อนข้างยิงไกลนะครับ มาแล้วโอ้โห ไม่โดนแล้วอีหนู เจอปืนกูยิงกลับมาเป็นไง โอ้โหมันยิงไกลมาก ไกลขนาดนั้นนะ 14% น่ะ ยิงด้วยท่าอะไรวะ ยิงจรวดเหมือนเดิมเนี่ยเหรอ แต่เราก็ยิงไกลเหมือนกันนะ ชื่อไกครับหุ่นยนต์ชื่อไก
どうやら本気を出してきたようだな。
เอาละทีพวกเราแล้วงานเนี้ย มา หุ่นตัวเอกกูมาแล้ว ลูกพี่กูมาแล้วลูกพี่โซจิกู มา เซโร่วัน ไม่มีท่าบินไกลเลย เราต้องเคลื่อนที่หนีไปหน่อยแล้วมั้ง Map Data Warehouse บวก10อ๋อนี่ตรงนี้ดีครับ มันบวกเปอร์เซ็นต์การหลบเราเพิ่ม ไป นี่ มา เนี่ยแล้วมึงก็ลุมยิงอีไกกันแล้วอีไกเราก็เทพจัด นะครับแต่เอียนจะหมดก่อนหรือเปล่านี่แหละปัญหา
動きをよく見ればこれくらいは。
ไป ยิงอัดเข้าไปฮะ
ウォルフガング様、新しいロボットをお願いします。
<laughs> อยากได้หุ่นยนต์ใหม่ ศัตรูไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนผมว่า เพราะไม่งั้นตรงนี้มันจะดูง่ายไปอ่ะ
敵は大したことはないようだ。
ไป อีทีไปยิงอัดเข้าไปอีกนิดนึง
嘘だろ。一瞬で風向きが変わった。
เราตัดภาพเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราพอจะรู้แล้วว่าคล้ายๆเดิมหมดแหละ เนี่ยแล้วพระเอกกูก็บินไม่ทันถึงเลย เนี่ยเห็นไหมแล้วมึงก็เก่งชิบหายเลยเนี่ย อันนี้เหลือได้29เอาเคี้ยนี่ก่อนเลย ปิ้วปิ้ว แม่งปืนธรรมดายิง 2,600ไม่มีทางโดนกูหรอกบอกเลย
悪の攻撃など私には通用しない。
ไม่โดนนะฮะ
一発ぶちかましてやる。
น่าจะไม่เป็นไรอีกอะเห็นไหม เย้ได้โบนัสด้วยฆ่าตายหมด อ่ะแล้วมึงเก่งแล้วมึงก็ไป เอาเราก็เจอตำรวจแทนซะอย่างนั้นนะฮะ อ่ะ อ้าวเราเหลือตัวเดียวเหรอเนี่ย เหลือตัวเดียวด้วย อัพท่าแม่งเลยครับ Power Part อ๋อนี่บวกกันยืนบนพื้นดินนะครับ อันเดิมมาดีแล้ว อ้าวเหลือคนเดียวเลยอ่ะ เซฟก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะเซฟเรียบร้อยนะครับ มี point อยู่72ตอนนี้ยังอัพอะไรไม่ได้นะฮะ พวกนี้ใช้ point 100หมด โอเควันนี้ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสั้นๆเพราะว่า ยังไม่มีเวลาทำยาวๆนะยังไงก็ขอโทษเรื่องเสียงด้วยถ้าเกิดเสียงมันออกมาแล้วมันไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะครับก่อนตรงช่วงแรกๆเมื่อกี้เพราะมีปัญหาเรื่อง หูฟังนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะแก้มือนะครับสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ